ขาครับ นี่ โอ้ ใส่ผักขาลงไปเลย ให้หอมครับบาด โอ้ ตำบักหุ่งแล้วเหรอครับบาด
เป็นตาแซ่บแท้ ตำบักหุ่งเลย
สวัสดีตอนเช้าเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้อง นี่ออกมายามเบ็ดครับผม หนองเจริญ โอ้ ถึงลงยามเบ็ดขี่เรืออยู่ ลาวบ่หนาวแล้วเหรอ ลงแต่เช้า นี่ถ้าแดดออกก่อนครับ ยังมาบาด หนาวครับ ขี่จะร้อน โอ้ เพิ่นตึกสะดุ้งหลายอยู่ตัวนี้ มาหนองกินแล่นบ่อนเก่าเหรอครับ จักสิได้บ่ได้ดอกมื้อนี้ นี่คนลงหนองหลายครับผม ใช้เบ็ดสี่ห้าเจ้า โอ้ย พ่อใหญ่เนี่ยมันมาแล้ว จนเพิ่นจนยามแล้วแล้ว
ถือบ่
ได้อยู่บ่เอาเนี่ย
เอาอยู่บ่ยามบ่ บ่ถือ
บ่ถือจักตัวเลยบ่เลย
แล้ว
ปลาใหญ่อยู่บ่
มันสิเดือนไหนบ่ถือ เอาอยู่บ่ยาม
บ่ นี่เอาเส้นนี้ก็พอแล้ว พ่อใหญ่เนี่ยว่าบ่ได้ครับ โอ้ย ของเฮาเป็นจังไดเนาะ หนองกินแล่นครับ บรรยากาศยามมื้อเช้ากำลังดีเลยครับ แดดออกแล้ว อาศัยว่าขี่จะร้อนมันจังสิบ่หนาว อ่ะ มาฮอดหมายเบ็ดแล้วครับ โอ้ย หลักเบ็ดอยู่กลางๆ พุ้นแหละ
ของเฮาเนี่ยบ่คือหมู่สิบ่ถืออยู่บ่
โอ้ หลักเบ็ดก็อยู่กลางน้ำพุ้นแหละครับ ไกลอยู่ มันสิย่างอ้อมไปทางพุ้นครับ เอาสมบัติเพิ่นลงยามเบ็ดอยู่ในหนองพุ้นครับพุ้น โอ้ย บ่หมานแม่นบ่มื้อนี้ ได้ปิ้งหนึ่ง ห่วย ถามผู้ใดก็คือบ่หมานแท้เนาะบาด ของเจ้าของคือเป็นจังไดเนาะ มันไปติดเพียกนั่นเบิดบ่ สงสัยมันไปติดเพียกนั่นเบิดแล้ว เออ ว่าได้ปิ้งนึงหันใหญ่ใส่เหยื่อขี้เดือน พู้นล่ะครับย่างอ้อมไปพู้นล่ะเป็นโลพู้นล่ะครับ อ้อมไปฝากคุณสิไปลงจากฝากคุณกลับมาหารถครับ
ยามเบ็ดครับ
ยามเบ็ดแล้วพี่น้องบาดนี้มันได้ถือจักโตอยู่บาดนี้
โอ้มันตี
โอ้ยแล้วง่ายบ่เนาะเฮาบาด ถามผู้ใดก็คือบ่ได้แท้มื้อนี้
<laughs>
หลายเจ้าแล้วครับ 3-4 เจ้าบ่ได้บ่หมานจักคนมื้อนี้ ตั้งบ่ขี่เบ็ดบ่ปลามื้อนี้
ท่านใดยักเจ้าอยู่ ลอยอยู่กลางหนองเลยครับ ขี่แกลลอนขี่ยาง
มาถาลุ้นกันเด้อสิได้บ่นี่ยามมาหลายหลังแล้วล่ะครับนี่
ยัง
กำลังกู้เบ็ดมันบ่คือล่ะกู้เบ็ดแล้ว เอ้ย น้ำก็เย็นๆบาดนี้หมานบ่ทางคุณ
โอ้คนหนึ่งก็พายเรือล่องอยู่กลางน้ำ
หมานอยู่บ่ ไอ้แน่อยู่หั่นวะห่วย
<laughs>
คือนั่งเรือเอาเปรียบกันแท้ ทางนี้มันขี่จะร้อนตุลุยตุลุยอยู่ มันถือจะเลาะหิมปลาบ่
เอาจังมาลุ้นกันต่อเนาะครับเนาะ พูดละบัดนี้จังลุ้นกัน
เหลือหลายอยู่ดอกเบ็ดก็ได้ป่ะ
เบ็ดก็ยังหลายอยู่
โอ้ยามเบ็ดจน เบิดครับผมบ่ได้จักตัวมื้อนี้
บ่ถือครับมื้อนี้
บ่ถือบ่ถือบ่ถือจักตัวอีหลีเลย
ว่าสิได้
พุ่นทางพุ่นได้หลายอยู่บ่ยกเบิ่งแหน่
โอ้
ทางพุ่นเหยื่อเดือนครับพุ่นน่ะ
ใครแน่อยู่ใครแน่อยู่
อันนั้นเบ็ดน้อยครับเพิ่นใส่เบ็ดน้อยหมานอยู่พุ่นน่ะปลาเสียมปลา ปลาเสียมปลาบูบ่
แม่น
ปลากระแยง
แม่น
สุกแนวปลาครับมัน
ทุกชนิด นี่มันมาเข็งขี้แก็บ
มีฮอดปลาเข็งว่าซั่นกลางน้ำ โอ้บัดนี้สิพากันขึ้นเมื่อแล้วครับบัดนี้หนาวแล้วบ่ กำลังกู้เบ็ดอยู่ครับ พูนตาฟังก็อยู่บักไกลนึงบาดนี้ โอ้
น้องบ่กว้างพี่น้องเอ้ย
สามารถลงน้ำเล่นซื่อๆมื้อนี้
นายพามาขี่เรือเล่นเนาะ
บ่คุ้มบ่คุ้มครับมื้อนี้ มื้อหน้าแก้ตัวไหม ออกไปยามตรงดอกว่ามื้อนี้สิถือบ่ตรงมื้อนี้ ลอยลองลองอยู่กลางน้ำพี่ละ โอ้ย
มนตีขึ้นมาแล้วครับมา
ได้แต่ของเป่าครับ
<laughs>
มีหยังมื้อนี้ กูล่ะสิได้ออกไปเบิ่งรอบอยู่นะแล้วบ่ได้ออกไปเบิ่งสองมื้อแล้ว ก็ได้ปลาเข็งน้อยมาป่น โอ้บ่หมาน
บ่ถือเลยครับมื้อนี้
โอ้ประวัติศาสตร์เลยครับใส่เบ็ดบ่ถือจักตัวนี่ ถ้าเก่าก็ยังบ่ถือก็มีสองอยู่ แต่ว่าบ่มีผู้ใดหมานสักคนครับมื้อนี้ซ้อมเบิ่งมีหมานผู้เดียวแต่ผู้ขี่เรือนี่แหละหมานใส่ถึง 3-4 เจ้าพอดีแล้วง่ายเพิ่นว่า
หนึ่งขี่เรืออยู่กลางหนองพุ่น
โอ้ย
บ่ถือครับ บ่มานหลายเจ้าอยู่มื้อ
มันตาเฮาดอก <laughs> มือหนานี่เกียตัวไหมโอ้หากินบ่หมานพี่น้องมื้อนี้ใส่เบ็ดบ่ถือจักโตครับผม ประวัติศาสตร์ที่ได้จารึกแล้วบาดเบ็ดเป็นร้อยครับบ่ถือปลาจักโตแทนที่สิได้ปลาน้อยจักโตก็บ่ได้ครับผมนี่ครับบานสิเฮ็ดพี่แล้วแกงหน่อไม้ครับผมเฮ็ดแกงหน่อไม้อ้วนรั่วกันนะครับบ่ได้กินโดนแล้วคือคิดอยากใส่ข้าวเบียร์ลงไปเลยครับข้าวเบื่อข้าวเบียร์ข้าวมาเฮานะครับตำใส่เลยครับพริกครับแต่ว่าแกงหน่อไม้อีสานเฮาบ่ได้ใส่หลายอย่างหรอกครับ
น้ำยานาง
แกงใส่น้ำยานางแซ่บๆใส่ผักขาใส่เกลือนำก่อนเด้อจักหน่อยเกลือครับบ่ใส่หลายเกลือผงนัวบาดผงนัวสิเน้นๆจักหน่อยหลายกว่าเกลือ <laughs> ครับนี่ปลาแดกปลาแดกปลาร้า
ปลาแดกขาดบ่ได้
ครับโอ้แกงหน่อไม้ครับบ่ใส่ปลาแดกก็บ่เป็นตาเอาแหละนี่ทัพพีหนึงเลยโอ้บ่เป็นตานัวใส่อีกจักหน่อยนี่ช่วงแรกๆคนซะก่อนนะครับย่านข้าวเบื่อมันติดก้นตอนหม้อกำลังเดือดขึ้นใหม่ๆโอ้ลืมใส่ลูกโดดชูรสเกลือปลาแดกโอ้พอละซ้ำ
เฮ้ย ครบแล้ว
ใส่ลูกโดดไว้ก่อนสิบ่สุกหลายนี่ลูกโดดเฮาโดดลงไปเลยนี่คนก่อนเด้อครับไม่ยันมันติดหม้อย่านข้าวเบื่อมันติดหม้อมันเด็กการแล้วบ่พี่น้องบาดโอ้ยเนี่ยบุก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 เลยบาดเห็นไหมโอ้ยข้นๆเลยครับบาดหอมแท้ลืมเลยบาดผักขาตัวนี้ขาครับนี่ โอ้ใส่ผักขาลงไปเลยให้หอมครับบาด เดี๋ยวให้ผักขาสุกก่อนจั่งสิซิมเบิ่งเด้อครับ ปลาไว้จักหน่อยก่อนนี่แนวกินกับมัน ปิ้งปลาครับ ปิ้งไว้สุกแล้วปิ้งปลาสิไปไต่มาขังไว้แล้วครับกับสิตำบักหุ่งครับมัน โอ้สิมันโอ้คือเหนียวข้นครับแต่ว่าใส่ข้าวเบื่อ สุดยอดครับมันนัว โอ้ส่งไปกินเลยเฮาบาด ตำบักหุ่งขึ้น โอ้ตำบักหุ่งแล้วเหรอครับบาดนี้
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ตำบักหุ่งเลย
โอ้ โอ้แล้วก็ตำแล้วลืมซิมเนี่ย โอ้ซิมก่อนเถอะ โอ้ยเทือนบ่เสียสิบ่ได้ตำมาใหม่บ่ สุดยอดบ่ได้ตำไหมครับ
กินข้าวนำกันเด้อจ้าบัดนี้
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องบาดนี้หากินบ่หมานครับมื้อนี้ได้กินตำบักหุ่งกับอันแกงหน่อไม้ ชิมก่อนแกงหน่อไม้มันคือบ่มีอายมันอายอยู่ในบ่เนาะ โอ้แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กินซ้ำนี่ก็เอาละครับ อิสานบ้านเฮา กินหลายอันหลาย อาหารบ้านๆเฮานี่แหละ
ครับมากินนำกัน
โอ้ เผ็ดจวดตำหุ่ง
แต่แนวแซ่บๆมัน
ฮะหน่อยคนบ่ต้องแบ่งหลายถ้วยดอกมื้อนี้ ผักคือตำหุ่ง
สวัสดีจ้า
นี่ยอดผักเกษตร คุยตำหุ่งครับยังไง จะเป็นต้มหอยเชอรี่กับให้สิคักเนาะ
คือแข็งดีแต่แกงหน่อไม้
ใส่ข้าวเบียร์ข้าวเหนียวตุ้ยๆ
มันฮ้อนพอดี
หน่อไม้ก็ครับมาแต่หน้าไม่เฒ่าหมู่บ้านนี่แหละครับ ออกพยายามตรงได้หน่อไม้มานำได้ทั้งปลาทั้งหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ ต้มไปให้กินกับป่นกับแจ่ว กับตำหุ่งครับแล้วต้มหน่อไม้ โอ้ลืมกินทอดปิ้งปลาบาดนี้แซ่บแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง โอ้ปิ้งปลาคอใหม่ครับหอมๆเลย แซ่บ เฮ็ดแนวแซ่บๆอีกแล้ว ย่านมุมแดงอีกอยู่มื้อละคาบอีกแล้ว แซ่บปะแกงหน่อไม้
แซ่บอยู่
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆคักๆอยู่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแฟนคลับสมองสุบอนเด้อครับผม กดติดตามกดแชร์ให้ในเด้อครับผมมนตรีน้อยร้อยโลกับพานหำคือเก่าล่ะครับไปหาอยู่หากินบ่หมานครับผม ด้วยแกงหน่อไม้กินมื้อนี้ แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งกับปิ้งปลาหามาไว้แล้วครับผม ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ